สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนนะจ้า วันนี้แม่จีดอัปเดตทางหน้าบ้าน ทางเข้าบ้าน หมู่ตอนก็ลุยน้ำออกมาพี่น้อง นี่ก็บ้านเฮือนป้าศักดิ์เด้อพี่น้องเด้อ น้ำก็ขึ้นมาประมาณนี้ ไหลลัดทาง หากันไหลขึ้น ติดตามไปเรื่อยๆ ฝนน้ำขึ้น อัปเดต แม่น้องเกด ทางเข้าบ้านแม่เกดประมาณนี้ ฮอดลึก ทางหน้า อันนี้ก็คือน้ำห้วยโมงแหย่เข้ามาเด้อพี่น้อง สวนกล้วยสวนอ้อยเพิ่นท่วมหมดเลย เกดลงมาเบิ่ง เสียงหยังบ่ล้อม กบบ่หรือปลา อันนี้พี่น้อง แล้วก็ น้ำท่วม น้ำท่วมมหาไซ แต่พอได้ท่วมเต็มที่เด้อพี่น้อง ติดตามไปเรื่อยๆ เพราะว่าฝนก็ยังตกอยู่เนาะ เฮาก็ยังบ่ได้ฟันธงว่ามันสิหยุดส่ำนี้ น้ำยังสิขึ้นอีก อันนี้ก็คือทางขัว ขัวข้ามห้วย ที่สิลงไปซื้อ เอาอันนะนมให้หลานให้ลูกเด้อพี่น้อง ให้หลานนางใบบุญ อันนี้ก็มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง มารีวิวทางไปฮ้านขายเครื่องเด้อพี่น้อง ร้านขายเครื่อง นี่ อันนี้เฮือนเขา บ้านเลย เต็มเลยน้ำ เต็มห้วยเลย น้ำเต็มห้วย ยังไหลเข้ากึบอยู่พี่น้อง ถ้าว่าหยุด ถ้าว่าน้ำบ่ขึ้นอีกนั่น น้ำนี่สิบ่ไหลเข้า มันสิไหลลงเซ อันนี้มันไหลขึ้นห้วยเลยพี่น้องเอ้ย กอหน่อไม้ ขัว ประมาณนี้พี่น้องนี่ ยังไหลกึบนี่นะ ขัว แม่เจกะสิลงไปเอานมมาเมี้ยนให้หลานเด้อพี่น้อง เพราะว่าฝนก็ตกแน่ แล้วก็สิลงไปเอาแพมเพิร์สนำทางเมือบ้าน แต่ว่าแต่ละปีเคยท่วมพี่น้อง ท่วมหมดเลย ได้ดอนนี่ก็มีน้ำหมดเลย ใส่เฮือหมด ทางนี้ก็ได้ขี่เฮือเด้อ ติดตามไปสิ มันสิตกอยู่จักมื้อ แล้วน้ำมันสิขึ้นจักมื้อเนาะ แม่จีดสิรีวิวให้เอฟซีหมดสุผู้สุคนเบิ่งเป็นระยะ เป็นแต่ละมื้อ แต่ละมื้อ เป็นมื้อๆ ไปเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อันนี้ก็ประมาณนี้ ทางพุ้นน้ำกำลังไหลผ่านต่อหน้าเฮือนป้า เฮือนป้าศักดิ์เด้อพี่น้อง น้ำไหลผ่าน น้ำไหลผ่านแล้ว นี่ แต่ว่าขึ้นแฮง ถ้าขึ้นแฮงแท้นี่ท่วมหมด ได้ใส่เฮือพายหมดเลยทางเส้นนี้พี่น้อง ทางเส้นนี้ได้ใส่เฮือพายเด้อ ปีนางปูเป้เกิดกะน้ำท่วมไปซี่เลยพี่น้อง แต่ว่ายัง ตอนนี้ยังบ่ได้ขึ้นส่ำนั้น ส่ำปีนั้น ติดตามว่านางกุ้งเกิดลูกก็สิเป็นคือนางปูเป้ไป เดือนน้ำท่วมนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ ติดตามเบิ่งเด้อจ้า พี่น้อง อันนี้แม่จีดเอามาถ่ายอยู่ทางลานนั่นเด้อ น้ำเซเฮาก็ขึ้นพอดีเพียงผังตัวนี้ แต่ว่าติดตาม อันนี้คือศาลา ทาง อันนี้คือวัด ต่อหน้าวัดเด้อ แม่จีดลงมานี่บ่ทันได้ฮอดร้านค้า สิถ่ายซะก่อน สิรีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่ง น้ำมันขึ้นประมาณนี้เด้อพี่น้อง น้ำเซเฮากะว่ายังขึ้นเรื่อยๆอยู่ ขึ้นไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง อันนี้ขี้เหงื่อวังบุญ อันนี้โรงแรม โรงแรมบ่มีคนอยู่ พี่น้อง เด็กน้อยเล่นน้ำจ้า ขี่เฮือ เด็กน้อยเล่นน้ำแก่ง เบิ่งภาพ
เอานะโมขี่
เฮือนแม่เฒ่า
เอานะโมขี่นำ
เฮือนป้า ป้าซักนั่น ลุยเรือนเฮือนแล้วกัน น้ำเข้าตารางเต็มเลยพี่น้อง
เอานะโมไปขี่นำเด้อ
ขี่เฮือ ยังกะเพียงกายหัวเข่าขึ้นไปจะเพียงกลางขาหมดเลยทางหน้าบ้านพี่น้อง
อ้าว ขี่เฮือไป เอานะโมเลยเด้อ
เบิ่งเด็กน้อยเล่นน้ำ หน้าบ้านแม่จีด พี่น้อง โอ้ มุดแล้วทางนี้ ปะลึบปะล้อแล้วพวก อันนั้นก็กกมะฮุ่งก็ก้นเลยพี่น้อง พอโงยลงแล้ว ตูม มะฮุ่งกกว่าไง มะฮุ่งดกๆ นะ เจ้าของเพิ่นมาปิดเอาละ นั่นก็คือเฮือนป้าแหวน ประมาณนั้นพี่น้อง ติดตามฮอดพรุ่งนี้ สงสัยลาดตารางเฮือนเราอยู่พี่น้อง เพราะว่าน้ำมันก็ขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเทื่อละหน่อย ขึ้นอยู่เรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่บ่ขึ้นแฮงนะพี่น้อง นี่แหย่เข้ามาทางนี้ เอารถออกเด้อพี่น้อง สิซูมให้เบิ่ง นี่ รถจักรออก ใส่เฮือออก เพราะว่ารถจักรออกบ่ได้ ต้องได้ใส่เฮือ หามออก หามลงแต่อันเฮือแล้วพี่น้อง รถจักร รถแม่จี้ก็ยังบ่ได้เอาออก จากนั้นก็เพิ่นสิเข้ามาเอาอีกคันหนึ่ง เอาออกเมี้ยน น้ำกำลังขึ้นนะพี่น้อง ถ้าสิเอาเมี้ยนเฮิงกะ ย่านแฮงสิเอาออกยาก เอาความน้ำบ่ทันได้เลิกปานใดพี่น้อง ปีตอนนั้นน้ำเลิก เฮือ รถจักรแม่จีดเสียคันหนึ่งลงห้วย ห้วยโม น้ำขึ้นแฮง น้ำบ่ทันได้ขึ้นแฮงปานใดพี่น้อง ยังพอย่างได้ แต่ว่าน้ำ รถจักรต้องเอาขึ้นเฮือเด้อพี่น้อง ไต่ท่อ จักหน่อยก็ท่วมท่อนี่ก็บ่มีบ่อนไต่เลย แถวนี้ยังบ่ทันได้ท่วมท่อนาแซงเลยพี่น้อง บางครั้งก็ได้ไต่ท่อไป บางครั้งก็ลุยไปนี่พี่น้อง พายเฮือเข้ามาแล้วพวกเรา ลานป่า เป็นน้ำแกงหน้าเฮือน ไปละ เฮ็ดเพียงเคยนั่งจะละแง่งอยู่นะเฮ้ย นั่งตะละแง่งค้าค่าบ่ล่ะ ทำไมบุญ นมกับแผ่นเพิดบ่จีดลงไปเอาพี่น้องเอ้ย สองแก๊ส คนละแก๊ส นางใบบุญแก๊สหนึ่ง ท้าวนาโมแก๊สหนึ่ง แล้วก็แผ่นเพิดพร้อม เพราะว่าเอามาเผื่อ ย่านน้ำขึ้นจักหน่อย ภาษีออกบ่ได้นั่น พวมน้ำบ่ทันได้ขึ้นสูงนี่ก็ออกเอาปลาเมียน โอ้ ขึ้น อย่า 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 บ่ตกดอก ขึ้นนั่งโลด ปะ ปะน้องๆ
อยู่หั่นล่ะ เจ้านั่งใกล้
มันบ่ตก มันลงได้ล่ะ ส่ำนั้นขึ้นได้จ้ะ เอาว่า น้องไอ้น้องลิ้นนะ ขึ้นไปนั่งคักแท้ น้องก็ขึ้นแล้วพอ พอ พอ นั่ง พอ นั่งนม แก๊สนมนะพี่น้อง อันนี้ อันนี้ อันนี้น้องกะ ฮะ ฮะ น้องกะเก่งเพราะน้องได้ น้องกะอย่าจ้องกันเด้อลูกเด้อ สองไอ้น้องฮะ อย่าเฮ็ดกับน้องเด้อล่ะเด้อ อาโมอย่าเฮ็ดกับน้อง อาบน้ำให้พี่น้อง ลงไปอาบน้ำ บ่อยากขึ้น ท้าวนาโมเพิ่นเย็น เอาลิ้นน้ำอยู่หัวคันได ยังนางใบบุญยังบ่ได้ลงนะ หากะตื่นแต่นอน ใบบุญได้นอนเว็นแล้ว นาโมก็ตื่นแล้วอาบน้ำ เอา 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 ขี่ทาง อ่ะ ยืน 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 ยืนขึ้นมาลูก ยืนย่างเงี้ยจ้ะ อ่ะ นางนะ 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 มีแต่คนเก่งๆ อ่ะ นางนะ อ่ะ นางนะ ล่ะ เนี่ย เห็นเพิดเผยนะ เห็นเพิดเผยนะ เห็นเพิดนะโมบ่ล่ะ ทางนี้ก็ซ่อมผักพี่น้อง เก็บผักกันจองมาขาย ปาน <laughs> เอาเตียงออกมานั่งสวัสดนี่ <laughs> บ่อนอาบน้ำเด็กๆ ผู้ใหญ่ก็อาบคือกันแล้วบ่ได้ว่าแต่เด็กๆก็อาบน้ำกันง่อย ตักอาบนั่งเตียงแล้วก็ตักอาบเลย สบายใจจัง น้ำประมาณนี้บ่ทันเลิบท่วมผู้เด็กๆก็เลาะน้ำแกง สะอ้อนน้ำแกงฮะ นางไข่มุก นางเตย นางตอง นาง นุ่น เด็กน้อยลิ้นเขาสะอ้อนน้ำพี่น้องเอ้ย ไต่ท่อปะเนี่ย มื้ออื่นนี่ท่วมได้ท่อนี่ฮอดมื้ออื่นนี่ เบิ่งพี่น้องเด็กๆทางนะผู้ แล่นลิ้นน้ำ ฮะ ฮะ แล่นดึงดื้อดึงดื้อดึงดื้อสะอ้อนน้ำ เคินน้ำขึ้นพี่น้องเอ้ย เด็กๆมาอาบน้ำเด้อมาอาบน้ำแกง อาบน้ำลิ้นน้ำถั่ว อยู่สวนน่ะก็เต็มเลยน้ำ ข้าวหมดเลย โกหมักยอ กกภาษาเหงา ห้องจังหนึ่งกะ บีกระทิงพี่น้องแล้วก็มีกกสีดา สวนนี่ กกตากบกกหมักตากบพี่น้อง แล้วก็มีกก แป้งนัว มีหมากเครือหมากนัดนะพี่น้องเด้อ กกกล้วยในสวนครัวแม่จีหกหกหก มีแต่หญ้า มีน้ำไต่ท่อเข้ามาเลยเด็กน้อย เตรียมสิเข้ามาเล่นทางเล่นน้ำ ทางข้างเฮือนแม่จีดเด้อบ่น้ำมันไหลพี่น้องเด็กน้อยเล่นดินอันนี้น้ำมันแบบมันอยาก ไหลกับแบบ มันเลิกพี่น้องเขาบ่เล่นเขาย้าน มาเด้อมาเด้อใบบุญเด้อมาเล่นแล้วค่ะมาไปมาแม่